เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคาผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าหุ้นไทยฟื้นตัวได้แป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ถูกดึงกลับมาอยู่แถวๆ พันหกร้อย จุด แล้วก็ต่ำกว่านิดหน่อยด้วยเนี่ยนะครับ ช่วงนี้มองตลาดหุ้นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็การ rebound ในช่วงสองวันที่ผ่านมาของ SET Index เนี่ยไม่ผ่านแนวต้านหลักนะครับในกรอบบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ confirm ภาพว่าเป็นเพียงการ technical rebound ระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ยังคงมีแนวรับหลักนะฮะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดอยู่นะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยจริงๆในช่วงที่เราเปิดทำการนะทั้งวันเลยนะจริงๆไม่ได้มีประเด็นอะไรลบเลยนะครับ
ครับ
แต่พอเข้าช่วงค่ำช่วงดึกเนี่ย ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยกลุ่มค้าปลีกหลายตัวประกาศกำไรออกมาโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ตัวที่ทำให้ตลาดลงหนักเนี่ยก็คือตัว Target
ครับ
ค่ะ
นะครับที่ผลประกอบการเนี่ยกระทบจากเงินเฟ้อชัดเจนทีนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ตลาดเนี่ย ค่อนข้างเซนซิทีฟอยู่แล้วคือเรื่องของเงินเฟ้อนะทีนี้พอเงินเฟ้อเริ่มกระทบกำไรบริษัทจดทะเบียนตลาดเริ่มมองแล้วว่าไตรมาสถัดไปคงจะเห็นภาพนี้ต่อแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยถ้ากำไรบจ.กระทบแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเศรษฐกิจคงจะต้องกระทบด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เข้าเรื่องของภาวะ stagflation ได้เลยนะครับก็คือเศรษฐกิจชะลอแต่เฟดยังคงต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ นะครับซึ่งภาวะ stagflation เนี่ยมันไม่ได้เป็น ภาวะที่เป็นบวกกับตลาดหุ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้ปุ๊บเนี่ยเม็ดเงินไหลออกจากหุ้นเลยฮะแล้วก็ไปถือบอนด์เลย นะครับก็เลยทำให้เช้านี้เนี่ยตลาดหุ้นเอเชียแล้วก็ SET Index เนี่ยก็ปรับตัวลงตามระเบียบนะคงคงจะฝืนไม่ไหว
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ valuation ของตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยต่อให้ปรับลงมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงมา หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย ในแง่ของ พี อี ต้องถูกก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะตอนนี้ พี อี ของเราก็อยู่ที่ประมาณสักแถวๆโซนสิบหกปลายสิบเจ็ดเท่าเทียบกับตลาดหุ้นเอเชียอื่นเนี่ยบางตลาดเขาเทรดแค่สิบกว่าเขายังลงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสิบเจ็ดเท่าก็ก็คงยังลงได้ต่อนะครับ
ครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าเราประเมินสถานการณ์เนี่ยจะเห็นได้ว่าเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นสำหรับนักลงทุนที่จะเข้าถือครองหุ้นในช่วงเวลานี้ถ้าแนวรับที่ระดับสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดเนี่ยนะคะจะรับไว้อยู่ไหมคะเพราะว่าหลายๆฝ่ายคาดการณ์กันว่าลงครั้งนี้น่าจะทะลุตรงนี้ลงไปได้นะคะ
ก็เรียกว่าไม่ปิดโอกาสนั้นนะที่จะ
อืม
ไหลลงต่อได้เพราะอย่างที่บอกคือหนึ่งห้าแปดศูนย์เนี่ยในแง่ valuation ก็ยังไม่ได้ถือว่าถูกมากจนขนาดว่าลงต่ออีกไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ในแง่ของกลยุทธ์แล้วกันนะถ้าใครที่ยังไม่ได้สะสมบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆเนี่ย ผมคิดว่าหนึ่งห้าแปดศูนย์ลุ้นเบสได้สั้นๆนะครับแต่ถ้าใครที่ซื้อไปแล้วผมคิดว่าหนึ่งห้าแปดศูนย์ยัง
ค่ะ
ใกล้เกินไปที่จะถัว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมองระดับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หรือต่ำกว่านะครับเป็นอีกระดับที่น่าสนใจในการเข้าซื้อมากกว่านะเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ผมว่าถ้าใคร
อืม ครับ
ไม่ได้รีบร้อนอะไรผมว่ายังไม่ได้จำเป็นต้องรีบเพิ่มพอร์ตขนาดนั้นนะผมว่ารอดู หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ อีกสักระยะดีกว่าว่ายืนอยู่แบบแข็งๆได้ไหม
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ภายในเดือนสองเดือนนี้ถ้าเกิดว่ายืนได้เนี่ยผมคิดว่าก็คงยืนได้แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดลงมาเนี่ยผมว่ายังมีโอกาสได้ของถูกกว่านี้นะครับ
อืม ใครมีเงินสดน่าจะบริหารจัดการกันง่ายนะครับ แต่ถ้าใครถือหุ้นเยอะช่วงนี้ทำยังไงดีครับ ต้องถือต่อไปไหม จะมาขายตรงนี้มันมันช้าเกินไปแล้วหรือเปล่าครับ
ผมว่าจังหวะเด้งอาจจะลดพอร์ตลงได้ นะครับแต่เด้งขึ้นไปเนี่ยจังหวะที่ดีสุดก็คือ โซนแนวต้านหนึ่งหกสองศูนย์ หนึ่งหกสามศูนย์เนี่ยนะถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะในการ คัดเท่าไหร่ละแล้วก็
ครับ
ค่ะ
สะสมเงินสดดีกว่าสะสมเงินสดแล้วก็ไปรอถัวด้านล่างโซนหนึ่งห้าหกศูนย์จุดต่ำกว่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ย้ำนักลงทุนเลยนะว่าเราอยู่กับภาวะที่สภาพคล่องล้นตลาดมาสองปีเนี่ยจาก
ครับ
Unlimited คิว อี แล้วก็ แบงก์ชาติอื่นๆด้วยนะ อี ซี บี บี โอ เจ เนี่ยอัดฉีดสภาพคล่องทั่วโลกหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเคยชินกับ
ฮะ
ภาวะที่ปาเป้าหุ้นตัวไหนก็ถูกหรือหุ้นที่แบบ พี อี เมื่อก่อนเทรดสิบห้าเท่าตอนนี้เทรดสามสิบเท่าผมคิดว่าเราต้องลืมภาพนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ไปเน้นหุ้น
อืม
พี อี ต่ำๆเลยยิ่ง พี อี แบบสิบต้นเนี่ย
ครับ
ถ้าหาได้นี่ยิ่งดีเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ ขอสั้นๆนะคะ คุณนิกคะสำหรับการเพิ่มพอร์ตค่ะ จังหวะที่เกิดความผันผวนแรงๆนะคะ หุ้นกลุ่มเป้าหมายหรือว่า top pick ที่น่าสนใจให้ list เอาไว้สักหน่อยค่ะ
ผมว่าต้องดูเป็นรายตัวเลยครับแต่ตัวที่วันนี้เราเราเลือกมาแล้วเราคิดว่าวันนี้อาจจะยังไม่ขึ้นนะครับแต่เชื่อว่า
ค่ะ
มีโอกาสที่จะปรับขึ้นหรือว่า outperform ตลาดได้วันนี้เราเลือก ซี เค มาเพราะว่า เราคิดว่ากำไรผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว คิว สอง ฟื้นทั้งรับเหมาแล้วก็ลูกๆของเขาเนี่ยเบม ซี เค พี นี่ก็ฟื้นหมดเลยแล้วก็ในแง่ของราคาเองเนี่ย
อืม
เอ่อราคา ซี เค ตอนนี้นะครับเหมือนเหมือนซื้อเบมแล้วก็ได้
ค่ะ
ซี เค พี ได้ ที ที ดับเบิลยู ได้รับเหมาฟรีหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าราคาตรงนี้ถูกเกินไปสำหรับ ซี เค นะครับเป้ายี่สิบหกบาทครับ
อ่ะโอเคได้ครับ
ค่ะ
เป็นคำแนะนำวันนี้กันแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนกันสักหน่อยนะครับ ถ้าใครยังพอมีเงินสดก็อาจจะรอจังหวะดีๆ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ